ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda cr-v คันนี้เป็นเจเนอเรชันที่สองปี สองพันห้า ครับ เป็นตัวท็อป เครื่องเดิม สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้เข้านิ่มเปลี่ยน smooth ไม่มีกระตุก ไม่เคยติดแก๊ส พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า แอร์แบ็ก เอ บี เอส ภายในภายนอกสวยสะอาดตามรูป สภาพตัวสีเดิมโรงงานแน่นไม่มีดัง รถพร้อมใช้งานขับทางไกลได้ปกติดี เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ